อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้นะคะปังจะนำภาพรวม ว่าปังน่ะทำอะไรบ้างนะคะทุกคนแล้วก็จะมาเล่าถึงไอเดียที่ปังคิดอยากจะทำเนาะ ตอนนี้นะคะปังก็เปิดแฟนเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะปังตัดสินใจอยู่นานมากๆนะคะว่าจะทำดีหรือไม่นะคะแต่ว่ามันมาถึงจุดนี้แล้วปังก็เลยแบบอยากลองทำให้มันแบบถึงที่สุดนะถึงแม้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาดีหรือไม่ดีแต่ว่าก็จะได้ทำเนาะแล้วปังก็จะทำให้แบบเต็มที่ที่สุดนะคะก็คือชื่อแฟนเพจก็คือ Samarisa สะใภ้เคิร์ดนะคะเดี๋ยวปังจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะปังก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่คอยสนับสนุนปังเสมอมานะคะ ปังอยากจะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดนะตอนนี้ปังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ดีพอ ก็คือกล้องที่ปังมีอ่ะที่มันเป็นกล้องแคนนอนอ่ะทุกคนก็คือมันพังเนาะ ก็ถามว่าถ้าใครทำพังนี่ไม่ต้องสืบเลยนะลูกชายปังเองค่ะทุกคน ก็คือน้องอ่ะไปทำแบบเหมือนกระแทกแล้วมันก็แบบไปเลยอ่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นกล้องที่แบบนานมากๆแล้วนะคะการเริ่มต้นทำ YouTube ของปางก็คือมันเริ่มตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมปลายนะคะ ปางเรียนที่โรงเรียนมัธยมใกล้บ้านนะคะแล้วก็มีคุณครูชีววิทยานะคะเป็นคนให้ทำคลิปวิดีโอ ส่งงานนะคะ ตั้งแต่นั้นปางก็เริ่มที่จะศึกษานะคะตอนแรกปางตัดต่อวิดีโอคลิปไม่เป็นเลย ทำอะไรไม่เป็นเลยนะคะแล้วก็เริ่มศึกษาใน YouTube นี่แหละทุกคน แล้วพอมีโอกาสได้มาที่อิรักนะคะปังก็เลยนึกขึ้นว่าปังอยากทำ YouTube นี่หว่าแล้วทีเนี้ยที่นี่มันแปลกแล้วมันไม่มีคนไทยคนไหนทำเลยนะคะปังก็เลยแบบ ลองทำดีไหมตอนแรกปังก็ไม่รู้นะแบบไม่รู้ว่าจะทำยังไงคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะคะเพราะว่าเราไม่เคยทำเนาะแล้วก็ไปดูแนวทางจากช่องอื่นๆมาบ้างนะคะ ปังเริ่มจากการรับฟังคนอื่นนะคะก็คือมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเสียงมันไม่ดังนะปังก็เลยว่าจะทำยังไงดีวะปังมีแค่โทรศัพท์ เครื่องเดียวเนาะแล้วปังก็เริ่มจากการพากย์เสียงเอา แล้วทีเนี้ยพ่อปู่อ่ะแกมีกล้องเก่านะคะเป็นกล้องแคนนอนที่แบบรุ่นเก่ามากๆนะคะแล้วก็มีขาตั้งกล้องด้วยเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะ คนที่อยู่บ้านนะคะเขาชอบ มีกล้องเอาไว้ถ่ายภาพเก็บภาพไว้เนาะแล้วกล้องมันยังดีๆอยู่ ปังเลยเอาลองมาทำดูตอนแรกปังใช้ไม่เป็นด้วยซ้ำนะสามีปังบอกว่าใช้ยังไงกดยังไงแล้วทีนี้ปังลองตั้งกล้องดูแล้วก็ถ่ายหน้าตัวเอง ปังก็พูดพูดพูดไปปังรู้สึกว่าเสียงมันชัดปังก็เลยลองเอา มาลงในช่องปังแล้วทีนี้ปังก็ถามทุกคนว่าเสียงชัดยังคะ ปรากฏว่าเสียงมันชัดมันโอเคเนาะแต่ว่าเวลาเดินถ่ายอะภาพมันจะแบบ ไม่ค่อยเสถียรนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นกล้องเก่ามากปังก็เลยคิดมี2ไอเดียก็คือเวลาเราจะไปข้างนอกปังจะใช้มือถือถ่ายแล้วก็มาพากย์เสียงเอาแต่ถ้าอยู่ในบ้านนะคะปังก็จะมีคิดคอนเทนต์อยู่ในหัวก็คือรูปแบบแรกก็จะเป็นชีวิตประจำวันเนาะแล้วก็จะใช้กล้องเนี้ยถ่ายแบบตั้งกล้องเอาแล้วเราก็ทำอาหารหรือว่าพูดคุยไปแล้วก็เป็นอันที่2ก็คือจะไปข้างนอกแล้วก็ใช้เป็น โทรศัพท์มือถือถ่ายแล้วก็มาพากย์เสียง แล้วก็จะเป็นนั่งคุยเกี่ยวกับชาวเคิร์ดที่แบบเป็นมายังไงนะคะอิรักเป็นยังไงนั่นนี่นะคะเราก็จะมีแบบมีสาระมั่งแล้วก็ชีวิตประจำวันมั่งนะคะเพื่อให้มันเป็นเอกลักษณ์ของช่องนะคะแล้วก็เป็น สไตล์การทำช่องของเราประมาณนี้นะคะเพื่อให้คนแบบจดจำง่ายนะคะ คนที่เข้ามาดูเขาจะได้แบบเหมือนเขาเรียกว่าสร้างจุดเด่นของตัวเองก็คือหน้าปกประมาณนี้การ ไลฟ์สไตล์ประมาณนี้นะคะก็คือจะเป็นช่องของปางเนาะ ตอนแรกปางไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อช่องว่าอะไรแต่ว่าคนที่นี่เขาเรียกปางว่ามาริสามีริสาปางก็เลยเอาชื่อเนี้ยมาใส่เป็นช่องปางนะคะ แต่ในแฟนเพจปางจะใช้เป็นตามหลังด้วยสะใภ้เคิร์ดนะคะเพื่อให้มันเป็นชื่อที่แตกต่างออกจากแบบคนอื่นๆนะคะแต่ตอนเนี้ยที่มันยังมีแบบสไตล์ เดิมๆนะเพราะว่ากล้องปางอ่ะมันพัง ปางเลยจะวานสามีให้ลองเอาไปซ่อมให้ได้ไหม ประมาณนี้นะคะถ้าได้ก็จะแบบ ปางก็จะได้มาทำคลิปวิดีโอนั่งคุยกับเพื่อนๆนะคะ และอีกอย่างปางอยากจะพาสามีมาตอบแบบ Q&A มั่งนะคะก็คืออยากให้เพื่อนๆได้แบบรู้จักปางมากขึ้นนะคะ สำหรับปางนะคะเวลาเราทำเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์หรือว่าใช้ชีวิตประจำวันนะคะก็คือมันจะต้องมีบางช่วงที่ต้องพูดคุยกับกล้องหรือว่าคุณผู้ชมบ้างนะคะแต่ว่าที่ปางทำไม่ได้ก็คือกล้องมือถือแบบเสียงมันไม่เข้าอ่ะทุกคนปางต้องเอาแบบมือถือถ่ายแล้วก็มานั่งพากย์เสียงทีหลังประมาณนี้นะคะ มันก็เลยจะเป็นคลิปวิดีโอที่แลน่าเบื่อเพราะว่ามันไม่ได้เห็นแบบเจ้าของช่องเลยอะไรเงี้ย แล้วก็มันจะมีคลิปวิดีโอที่ปางแบบอยากจะทำหลายๆอย่างที่ว่าต้องมานั่งพูดคุยนะแต่ว่าก็ทำไม่ได้เพราะว่าส่วนมากนะคะที่ปางอยู่ที่นี่ก็คือไม่ค่อยได้ออกไปไหนเนาะปางก็เลยอยากทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการนั่งพูดคุยนะคะ แล้วก็จะมีแบบพาไปสถานที่ท่องเที่ยวบ้างตามโอกาสที่ปางได้ไปปางก็จะยกมือถือมาถ่ายเนาะ เพราะว่าปางก็อยากให้เพื่อนๆที่แบบอยู่ทางบ้านได้ชมว่าอยู่อิรักมีที่ไหนน่าเที่ยวบ้างนะคะนอกจากป้อมปราการเนาะก็จะประมาณเนี้ย มันจะมีแบบสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในเออร์บิลนะคะปางเคยไปแต่ว่าปางไม่เคยถ่ายมาเลยนะ ส่วนมากจะปางจะพากันไปตอนประมาณช่วงค่ำๆเนาะพอ ไปตอนช่วงค่ำมันก็จะแบบ ไม่มีอะไรน่าถ่ายเพราะว่ามันมืดไปหมดแล้วนะคะปางจะรอดูว่าจะซ่อมกล้องได้ไหมและปางก็อยากทำคลิปวิดีโอให้มันแบบยาวกว่านี้นะคะสัก 15-20 นาทีปางคิดว่าน่าจะโอเคเนาะแล้วก็ในแฟนเพจก็น่าจะทำแบบสั้นๆนะคะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบดูอะไรแบบนานๆหรือยาวๆนะปางก็จะทำแบบสั้นๆในแฟนเพจแล้วก็จะทำแบบยาวๆสำหรับคนชอบดูอะไรแบบเพลินๆนะคะก็จะเป็นในช่อง YouTube ปางนะคะ ปางก็จะพยายามทำคลิปออกมาแล้วก็จะถ่ายทอดวิถีชีวิตของคนที่นี่ให้ชมแบบ ให้ดีที่สุดนะคะเท่าที่ปางจะทำได้เนาะตอนนี้ลูกปางเริ่มโตแล้วปางก็แบบ มีเวลาทำนั่นทำนี่ของตัวเองเยอะมากขึ้นนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนตอนลูกปางยังเล็กปางต้องเลี้ยงดูเขาตลอด 24 ชั่วโมงตอนนี้เขาโตแล้วเขาก็จะอยู่กับคนอื่นได้บ้างนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยงอแงไม่ค่อยป่วยเหมือนตอนเด็กๆแล้วเนาะปางก็เลยจะแบบมีเวลามากขึ้น ก็จะทำให้ปางคิดคอนเทนต์ได้เยอะมากขึ้นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากติดต่อสอบถามปางแบบส่วนตัวนะปางจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ทุกคลิปวิดีโอนะคะอยู่ใต้ข้างล่างคลิปค่ะ ก็จะมี Facebook มี IG แล้วก็จะมีอีเมลแล้วก็จะเป็น Line ID นะคะทุกคน ก็คือเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆอยากติดต่อสอบถามอะไรได้นะคะก็คือข้างล่างเลยนะคะปางจะทิ้งไว้ให้ทุกคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปางไม่แน่ใจว่าถ้าเพื่อนๆแอดเฟซมามันจะขึ้นหรือเปล่าเพราะว่า ถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนของเพื่อนปางคิดว่าน่าจะค้นหาไม่เจอนะ ปางไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าจำได้ว่าเคยปิดแบบไม่ให้แบบคนข้างนอกแอดมานะคะ แล้วก็จะไปเปิดใหม่ก็จำไม่ได้แล้วว่าทำยังไงเนาะ แต่ติดต่อมาถ้าติดต่อมาทางอีเมลอ่ะอาจจะนานหน่อยเพราะว่าปางไม่ค่อยได้เปิดดูอ่ะทุกคน แล้วเรื่องที่ปางไม่ค่อยถ่ายหน้าคนไม่ค่อยถ่ายแบบผู้คนอ่ะก็คือ มันเป็นความเห็นหรือความคิดส่วนตัวปางเองก็คือปางไม่อยากไปถ่ายเนาะ เพราะว่าทุกคนในครอบครัวของปางอ่ะของสามีอ่ะแล้วก็ญาติญาติใกล้ๆอ่ะคือทุกคนอ่ะดูช่องปางหมดเลย ปางไม่อยากมามีปัญหาทีหลังว่าทำไมเธอถ่ายฉันไม่สวยทำไมเธอทำแบบนั้นไม่ดีแบบนี้ไม่ดีอะไรเงี้ยปางก็เลยแบบตัดปัญหานั้นออกไปเลยก็คือไม่ถ่ายหน้าใครทั้งสิ้น แต่ถ้าไปข้างนอกไปบาซ่าอย่างเงี้ยเห็นหน้าแบบไกลๆเงี้ยไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็สามีปางที่ปางไม่ค่อยได้ถ่ายสามีก็คือสามีปางไปทำงานทุกวันนะคะ เวลาปางทำวิดีโอหรือทำเงี้ยปางก็จะอยู่บ้านกับลูกกับแม่ย่ากับน้องสาวนะคะสามีปางเขาจะทำงานตลอดเลย นอกจากว่าไปไหนกับสามีแล้วถ่ายเห็นแบบแวบๆอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่ได้ว่าหรือว่าจะถ่ายเขาก็จะแบบ ให้เวลาเขาแบบ ทำหน้าตาให้ดูดีก่อนอะไรเงี้ยสามีปางเนาะ คนที่นี่เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเป๊ะนะคะเวลา เขาคิดจะทำอะไรอ่ะเขาจะทำให้มันดีไปเลยนะคนที่เนี่ย เขาจะค่อนข้างห่วงภาพลักษณ์หรือห่วงความเป็นส่วนตัวเนาะปางก็เลยแบบไม่อยากไปอะไรกับเขาเยอะ เพราะว่าสิ่งที่ปางทำ YouTube อ่ะมันไม่เคยมีคนจับมือปางทำนะปางทำด้วยตัวของปางเองปางเลยแบบ ไม่อยากไปแบบ เอาความเยอะของเราไปใส่เขาอย่างเช่นแบบวันนี้ฉันจะทำวิดีโอเธอช่วยแบบทำหน้าตาดีๆหรือทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยคือปางไม่อยากทำอย่างนั้นแล้วก็ทุกครั้งที่แม่ย่าปางทำกับข้าวอ่ะแกจะทำของแกเองแล้วปางก็จะถือกล้องไปถ่ายแล้วก็บอกว่าฉันขอถ่ายนะแกก็จะแบบถ่ายให้ดีๆถ่ายให้สวยๆนะอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกปางประมาณนั้น ใช่ปางเลยแบบทุกอย่างที่ปางทำอ่ะมันเกิดมาจากปางอยากทำเองปางก็เลยแบบไม่อยากเอาความแบบอยากทำของตัวเองไป ไปเบียดเบียนคนอื่นอะประมาณนั้นนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือปางอยากจะมาบอกว่าถ้าปางมีกล้องนะคะ ปางก็จะถ่ายแบบให้เห็นหน้าตาให้เห็นวิวแบบสวยๆนะคะ แล้วก็จะเป็นคลิปที่ยาวขึ้นนะคะ ปางขอเวลาหน่อยนะคะ ทุกคน ถ้าปางแบบซ่อมได้เมื่อไหร่นะคะ ก็คือจะเป็นคลิปยาวๆแล้วนะคะ ทุกคนปางก็จะพยายามตั้งใจทำให้ดีที่สุดเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ปางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ